ว่าลุงหมาย
ฮะ
ลุงหมายเหรอ
ผัวยายเพชรแหม
อ๋อ
บ้านอยู่พุ่นรอข้างดำพุ่น
ตรงไปเรื่อยหน้าวัดเนี่ย ตรงหน้าวัดไปก็จะเจอสี่แยก แล้วก็เลี้ยวซ้าย บ้านประมาณหลังที่หลังที่เท่าไหร่หลังที่สามเออหลังที่สามฝ่ามือ
ทีมงานไม่รอช้ารู้เป้าหมายปุ๊บ จึงบึ่งไปบ้านพ่อหมายบุคคลเป้าหมายทันที หากเจอตัวแล้วต้องลุ้นคำตอบอีกทีนะครับว่าความคิดถึงจากลูกชายที่ชื่อใบ้ ทางนั้นจะส่งมาถึงพ่อหมายทางนี้หรือเปล่า
พี่จ๋า บ้านพ่อใหญ่หมายไปทางไหนจ้า อ๋อเพิ่นถามทาง อ๋อ <laughs> พี่บ้านบ้านพ่อใหญ่หมายแม่ใหญ่เพชรไปทางไหนหรอ อ๋อ หลังไหน นี่เนาะ เลี้ยวรถเข้าไปได้เลยไหม จ้าขอบคุณครับ พอแล้ว ต้องเทียบนะ
หลังนี้บอกสวัสดีครับ ขออนุญาตหน่อยนะ พ่อใหญ่หมายอยู่ไหม
พ่อใหญ่ไม้ไม่อยู่ค่ะ
อยู่ใช่ไหม
ค่ะว่าไง
เอ่อผมชื่อเต้ยนะ มาจากเพจอีเต้ยอีจัน
ค่ะ
เป็นรายการตามหาคนที่เขาพลัดพรากจากกันนะครับพี่
อ๋ออัน เดี๋ยวถามแป๊บนึงได้บ่ค่ะ
ได้อยู่ครับผม
อันพ่อเราเคยบอกสู่ฟังว่ามีลูกชาย
บ้า
จ้ะ
อ๋อพี่เป็นลูกสาวของพ่ออีกคนใช่ไหม
แม่นจ้ะ มีลูกชายผู้ผู้หนึ่งบ่ได้พ้อตั้งแต่น้อยๆแล้วค่ะ
เราได้รับข่าวดีจากปลายทางที่ตามหาแล้วนะครับลูกเพจ ผู้หญิงคนนี้ที่เราคุยด้วยตอนนี้ก็คือพี่เมย์ลูกสาวอีกคนของพ่อคำศรีหรือว่าพ่อหมายนั่นเอง เธอต้อนรับและเปิดใจเบื้องต้นกับทีมงานว่าพ่อเล่าให้เธอฟังตลอดว่า เธอมีพี่ชายอีกคน ครอบครัวทางนี้หารือกันบ่อยครั้งกับความตั้งใจที่อยากจะไปรับพี่ใบ้มาเลี้ยงดู แต่ด้วยเหตุผลหลายๆอย่าง จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีโอกาสได้ทำครับ
อ่า
อันก็เคยก็เคยคุยกับพ่ออยู่ว่าอั่นอยากไปตามหาคือกัน
บ่
แม่น
ว้าว
ตอนนี้แกอยู่ไสค่ะตอนนี้
ตอนนี้อยู่กำแพงเพชรจ้ะ
เหมยเขาเจ้าอั่นมามาอันนี้แหมมาหาอีพ่อว่าลูกชายอั่นว่าลูกชายอีพ่ออั่นตามหาว่าซั้นผู้เดียว
<laughs> นะฮะ เพิ่นได้เว้าให้ฟังบ่ว่าลูกชายชื่ออิหยัง
ลูกชายชื่อหยังเหมย
เพิ่นบ่เคยบอกว่าลูกชายชื่อหยังแต่ว่าเพิ่นบอกว่า
อืม
อั่น เพิ่นเคย ไปเฮ็ดแม่ยิงท้องนี่ล่ะ อยู่ทางอุบลว่าซั้นประมาณนี้ล่ะ
เห็นพ่อว่าเป็นอ้ายจั่งซี้แหม
อ้ายอ้ายแม่นแม่นแม่นเว้ยสิได้สอบพ่อพี่ชายแล้วเนาะ
ค่ะ โอ้ จะได้พ้อแล้วกำลังคุยกันอยู่เดะค่ะหว่างหว่างใดใดนี่ล่ะคุยกันว่าอั่นอั่นไปตามหาไปตามหาบ่จั่งซี้นะ
<laughs> อืม
ไปนำหาไปตามหาอยู่ละแวกที่ว่าพ่อพ่อเคยเว้าสู่ฟังแหมค่ะเพราะว่าพ่อเลาก็อยากพ้อคือกัน
กับ กำแพงเพชรแล้ว
อืม
พี่เมย์ยกหูหาพ่อหมายทันทีที่รู้ข่าวดีจากทีมงาน เรานั่งรอไม่ถึงห้านาทีพ่อหมายก็รีบบึ่งรถกลับจากที่ทำงานซึ่งไม่ห่างจากบ้านเท่าไหร่นัก และเราก็ได้เจอพ่อหมายตัวเป็นๆพ่อของพี่ใบ้ที่พลัดพรากกันกว่าสี่สิบปีครับ
มีคำถามผุดขึ้นมามากมาย ทำไม ทำไม ทำทำไม แต่พอได้ เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคยหลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้น อานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า